งสิพอผิด จะได้ถือไปน้ำกัน ไป สองกล้องเคียงกัน ไปน้ำกันหลอด ตอนนี้ผมอยู่กับช่องน้องด้วยนะครับ <laughs> ช่องตัวเองก็ไลฟ์ครับ ช่องน้องก็ไลฟ์นะครับ ชื่อโป้งชื่อโป้งนะครับ เดี๋ยวผมเอาช่องน้องเป็นหลัก
เล่นทีหลัง
ครับ
อันนี้อะไร
มานี่มานี่เอาอันนี้
โฟกัสทีละอย่างดิ
ได้
มันจะเป็นโมเดลเออเลน
พี่โป้งเป็นที่ให้พี่เขาด้วยนะ พี่โป้งไปมุมฝั่งนะ
ได้ครับ ขึ้นมาเยอะ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
อันนี้มันพี่อันมานี้ไหม
ไม่อันนี้เอาตรงนี้ด้วย
ได้ครับ ขอบคุณครับ ไปเลยครับ
ไม่ใช่ลอง
ปวด
บ่มแดดหล่อ ถอดจะออกได้ไหม
บ่มแดดมาก
ใส่แค่เสื้อกล้าม
เอาเสื้อกล้ามออก
เอาเสื้อกล้ามออกเลยได้ไหม
นะครับผมครับ ขอบคุณแม่ๆที่แอบนอกใจห้องน้องมาแบ่งปันในห้องนี้ด้วยนะครับ นี่ครับทีมงาน ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นพี่ท็อปนารากรนะครับ นี่ เป็นได
เดี๋ยวถ่ายรูปสอง เอามาถ่ายรูปสองเก็บของฉัน
ต้องระวังเวลาของฉัน
พี่ตั๊กปรับตรงไหนถ้าเราจะปรับ
เจ๊รู้ไหมทำไมมันไม่ถามถ้าเจ๊ใช้แบบการเสียแล้วสีจอมันเพี้ยน
มันอยู่กล้องหลัง
ก็นั่นแหละสีจอมันเพี้ยนไงเวลาเรามองความจริง
มันก็เลย
ความจริงมันสว่าง
ขอเสื้อกล้ามจะได้อีกเลยครับขอบคุณค่ะลุคนี้หล่อที่สุดครับลุง
ขอลองดู
ใช่ค่ะจากเจ็ดที่เป็น สูตร เป็นแบบเป็นสูตรก็ได้
จะไลฟ์ให้มันครบชั่วโมงนะครับให้มันได้ตามที่ TikTok เขากำหนดนะครับ อาจจะไลฟ์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่นะครับ
ของแท้ครับ ไลฟ์ปุ๊บขึ้นดูปุ๊บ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 เลย
ไหน
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
เอานอนแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เยอะมาก
ไปละ
เขาทำถูกไหม
ไปรับกี่โมงครับ6 โมง
7
7
8 8
มาผู้เดียว เมื่อเช้าลงเครื่องตอน8 โมงนะครับ
ขอบคุณนะครับเข้ามาแล้วอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้มา
เห็นน้องแอดมินน้อง แอดมินว่า
ให้กำลังใจ บอสต้าวหยองเรานะครับให้กำลังใจน้องชายครับ
เก็บกล่องนะครับกล่อง
ขอนแก่นเข้ามาถ่ายสตู
เปิดแล้วนะครับมีกล่องลอยด้วยนะครับ
เกาหลีมากเลย
เอาใหม่ดิข้างซ้าย
ไปก่อนได้เหรอ
โป้งเชิญคุณร่วมจัด
เอาท่านี้ท่านี้ท่านี้
ย้อนกล่องพอหมดแล้ว
ของแท้
ทำไม
มาทาน
มีโป้งเชิญคุณร่วมจัด
อันนั้นพูดเดี๋ยว
วัดคะ
โป้งจะมาเอาอินเกกับเขาเลยสิไม่
ง่วงนะคะตอนนี้คือง่วงหนักมาก
ฉันไม่ไปร่วมเฟรมกับเธอแน่นอนเลยโป้ง
อีกสักแก้วไหม
โอ้โหดูคนขึ้นเลย
รสชาติไหม
ระวังเครื่องร้อนเลย
ชานมแล้วไงสั่งชานมไปแล้วไง
เย็นนี่แหละใกล้ถึงแล้ว
มาแล้ว
ตามที่มันไปจ่าย
อันนี้คือ สตูนะครับ
โอนให้น้องไงไม่
ของ
จ่ายสตาร์บัคมาแล้วไง
น้อง ต้าวหยองเรานะครับ พาแม่แม่พี่ๆพา
สตาร์บัค
เพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศของการ
400 อันนี้อีก800
นี่ครับ
ถ่ายสตูของพระเอกขวัญใจดาราคนไทยทั้งประเทศ
เรียบร้อยละ
ขอบคุณนะครับเข้ามาแล้วเข้าจอเข้าใจให้น้องนะครับรางวัลมอบมาปลาวานไปฉลามปลาดุกส่งมาเต็มที่เลยนะครับ
มาดู มีมาดูด้วยนะคะ
บอลไม่มีวิญญาณแล้วนะ Energy Energy ครับ
มา
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อยากส่งอะไรให้น้องก็ส่งมาทางนี้ได้เลยครับ
คือถ้าส่งให้โป้งส่งเฉพาะไอ้ดอกกุหลาบนะแต่ถ้าปลาวานส่งมาทางนี้นะครับ
ขิงกันอยู่
โอ้ขอบคุณนะครับ เข้าจอเข้าใจให้กำลังใจบอสต้าวหยองเรานะครับกับน้ำหอมต้าวหยอง TRB เป็นน้ำหอมที่หอมมากฉีดอยู่ขอนแก่นหอมถึงกรุงเทพครับ
ครับ
เขาให้บอกก่อนแล้วแก้ว
ดูครับ โอ้ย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  ดูครับเป็นไงเป็นไง สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอยู่ด้วยกันนะไม่ต่อใจ สงสัยคนไป
อันนี้ลูกพี่มาขิงลูกน้องเนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้
ท้องหมด
มาแย่งของขวัญ
ขอบคุณนะครับดูความหล่อของ บอสต้าวหยองเรานะครับ อ๋อคุณน้ำฟ้าสวัสดีครับ
คุณแม่น้ำฟ้าก็มา
คุณแม่น้ำฟ้ามาแล้ว สวัสดีครับบอสสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวให้พี่ทีมงาน
วันนี้มา
พี่ทีมงานมา
ดูบรรยากาศนะครับของการถ่ายสตูของบอสต้าวหยองเรานะครับ ให้กำลังใจกันข้อจอเข้าใจแชร์กันเยอะๆนะครับ ใช่ครับน้องหล่อมาก แม่น้ำฟ้าบอกหล่อมาก
อันนี้ของพี่ๆนะคะ
พระเอกเกาหลีก็แพ้ครับ
ขออีกแล้วถือเลย ให้มาไหม ดูเลย ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาในไลฟ์นะครับ
ช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะเข้าจอเข้าใจช่วยกันแชร์กันเยอะๆนะครับ
อุ้ย น่ารัก เซนเตอร์โคยิเตะ
ครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณของขวัญนะครับ
ตรวจ
ขอบคุณข้อจอเข้าใจครับ
ไม่พบใบหน้าคืออะไรพวก
ตรวจไม่พบใบหน้า
คือว่าตรวจไม่พบใบหน้าไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างนี้บ่
คนอยู่ไกลครับ
อ๋อแต่มันหายไปแล้ว
หลับใช่ปะ โอเค แสดงว่า
อ๋อ วันนี้ลุกวันนี้ดีมากๆอ๋อครับแม่น้ำฟ้า อาโป้งเงินเธอเอาเครื่องเธอเลิกเธอมาหนีซะ <laughs> ตอนนี้ขอบคุณ46ท่านนะครับขอสัก500คนดูให้หน่อยนะ ขอสัก500คนดูนะครับ เห็นไหม ไม่มีบรรยากาศให้ดูง่ายแบบนี้นะครับ พระเอกสุดหล่อของพวกเรานะครับเจ้าของแบรนด์ต้าวหยอง TRB นะครับ เป็นน้ำหอมที่ หอมมาก
พี่โป้งสองคนเลย
คิงกันอยู่
สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะบอสกำลังเติมพลังนะคะตอนนี้
โอ้
ขวัญใจชาวภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีจ้ะ
นี่ครับ
แม่แม่พี่นะคะทั้งจาก
บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ
ประเทศและต่างประเทศนะคะ สองหน้าหน่อยค่ะนิดนึงโอ้โห งงงงงงงกำลังเคี้ยวชานมไข่มุก งงมากขนาดระยะ500
พรุ่งนี
เมตรยังรอจริงค่ะแม่วันบอกว้าวว้าวว้าว
้เต้า พรุ่งนี้เต้าพี่ พรุ่งนี้เต้าพี่อ๋อครับใช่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 
เลื่อนได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เอฟมากินดิได้ยัง
ให้กำลังใจนะครับวันที่21มิถุนายนนะครับปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ไม่เอาเหรอ ไม่เคยกินชานม สั่งให้ทีไรไม่เคยเอากับเพื่อนทุกที
เจอกันเห็นหน้ากันทักทายหน่อยนะแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
ไม่เคย
วันนี้มา เอาบรรยากาศของการ
ตาแห้งหยอดตา
ถ่ายสตูของบอสต้าวหยองเราเจ้าของน้ำหอมแบรนด์ต้าวหยอง TRB ครับ
นี่ครับ
ใช่แต่
ถ้าถามว่าเขาเป็นใคร
เป็นน้ำหอมที่กระแสมาแรงมากหอมมากจริงๆนี่ครับ
เขาคือน้องต้าวหยองครับ เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอม
ขอบคุณ 74 ท่านนะครับ
ไม่หลับแล้วเหรอ
ต้าวหยอง TRB ครับ
ขอบคุณ 12,000K อ๋อไม่ใช่
TRB
1,000
รูปหล่อครับ
เข้าใจให้เยอะๆนะครับ ช่วยกันแชร์นะ มาช่องนี้
ชิดซ้ายนะ
มาช่องนี้ใกล้ อ๋อช่องนี้อยู่ไกลใช่ไหม
กูของแท้
สวัสดีค่ะบอส
เปิดทั้งหมด2ช่องเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่เมตตานะครับ ที่มาดูไลฟ์ นะครับ ดีใจกับผู้ได้เหรียญด้วยนะครับ มีกล่องลอยด้วยนะครับ
โอ้ถ่ายเก๋แล้วนะ
ดูให้ชื่นใจกันนะครับแม่
ใส่เปใส่เป
ปรับก่อน
ขันโบเปมันจะไม่แพ้มาก
เสือไปเยอะครับบอสมีคุณ
ของเราต้องอาศัย
เสือ
แม่นเราต้อง อาศัยแบบนี้
เป็นไงนะครับฉ่ำไหมฉ่ำไหมเอาให้ฉ่ำๆเลยนะครับ
จังใดล่ะ รอไหมครับ
เดี๋ยว21เราเจอกันนะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่
เจอกันที่บ้านสวัสดีนะครับ
แม่ขอบคุณกุหลาบครับแม่
ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ขั้นได้เลยเรื่อยๆ
เอาสื่อไปเยอะเราเรียกว่าเอาสื่อไป
แค่ของที่ไล่ไปตอนนั้น
แม่แค่ของแบบ ยังไร
ทำพิธาเบิ่งครับ
ขอบคุณครับแม่ยังมีกล่องอีกเด้อแม่เก็บเรื่อยๆเด้อครับ คุณแม่ยวนใจทีมงานบ้านน้องก้าวเด้อ อันชวนกันมาห้องลูกด้วยนะครับ ไอ้นี่ห้องเราอยู่ใกล้ใกล้กว่าห้องน้องครับ
มานะ มาเจอกันนะครับ FC
ห้องน้องอยู่ไกลห้องน้องอยู่ไกล ห้องเราอยู่ใกล้แม่ห้องเราอยู่ใกล้
ก่อนนะครับ
ไม่เหมือนต้าวหยอง
หันหน้าอีกนิดนึงโอเค3 2ดีนะ
รอไหมนะครับฉ่ำไหม
หล่อมาก
จะประมาณต้นคอนะ
ลงมานิดนึง
โอเค3 2
อ๋อสื่อ รอข่าวของระเบียบครับอ๋อครับครับครับ
โอเค
โชคดีครับเดี๋ยวเจอกันนะคุณ
3 2
ซุกี้ใช่ไหม
ขอพระเจ้าแช่ไปก็ได้คนติดตามเพิ่มขึ้น รอบที่แล้วที่ไอ้ไร แพ็คของต้าวหยอง
น่ารักก่อน
ได้คนเพิ่มอีกประมาณ20คนเด็ก
ก่อนนะจ๊ะ
ได้หลายเลย
นะครับพรุ่งนี้จะมีเต้าพี่นะครับ
บุญบารมีต้าวหยอง
แม่ แอมแปะ เขามาเป็นน้องแอม
ขอบคุณ 95 คนดูนะครับช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะขอสัก 400 คนดูให้กำลังใจบอสต้าวหยองเราหน่อยนะ
ครับแม่
พอจอเข้าใจช่วยกัน
มาให้กำลังใจ น้องเต้าด้วยกันครับแม่
ว้าวขอบคุณ 100 คนดู ขอบคุณนะครับน่ารักจังเลย
เปิดหลังนิดนึง
กระตุกเสื้อออก
โอเคแป๊บนึงค่ะ
อ่านผิดอีกแล้วบอส
ถ้าเกือบตรง
ขอโทษนะอ่านผิดขอโทษนะครับ
เอา
รอครับ
อะไรนะ จับคอมันเดิม
อ๋อ หนูจับคอ
มีแม่ครับแม่เดี๋ยวบอกให้แม่ น้องน่าจะทานกาแฟเฉยๆนี่
พี่นางฟ้าคิดถึง
อืม
ยังไงนะครับฉ่ำไหมฉ่ำไหมช่วยกันแชร์เยอะนะครับ
เดี๋ยวน่าจะ เสร็จคอลเลกชันนี้ก็น่าจะพักทานข้าวกันนะครับ แต่ว่าน้อง นี่ไม่น่าอยากทานข้าวน่าจะอยากนอนมากกว่าครับสภาพ
เจอกันนะครับเจอกันเจอกันครับ ขอบคุณแม่แม่
มีฝากบอกให้
FC
พี่น้องกินข้าวเที่ยง
ที่สุด ขอตบมือให้ ขอตบมือให้แบบลุคเมื่อกี้ดีมาก ถ้าเมื่อกี้
เท่จัง แล้วถ้าผมไปยืนพุงออกได้ไหม
เฮ้ย <laughs> มาตัวดิส
อุ้ยใส่ฟิลเตอร์จ๋ามาก
โปรไฟล์อะไรของมันเนี่ย
นี้นะ
ถือขนุนทำไมโปรไฟล์
ขอตรงเหมือนเดิม
เนี่ยครับ
ไป
ดูครับดูหน้า
ติดตามที่ช่องน้องนะ แบตจะหมดต้องขออนุญาตลงนะ
เดี๋ยวใกล้เดี๋ยว
ขออนุญาตลงก่อนนะไปติดตามที่ช่องของน้อง
สักหน่อยก็เดี๋ยวน้ำตาลตกอีกครับเดี๋ยวก็เวียงอีกครับเดี๋ยวก็วีนอีก <laughs> วีนฉ่ำครับวีนฉ่ำ
439
ขอบคุณพี่
ผู้ติดตามใหม่
ฝันให้ไกลนะครับ
ก็ได้ของขวัญ3
ฝันยังไกลใจยังหนาวขอบคุณการติดตามครับขอบคุณครับ
100
<laughs> อันนี้ผมไม่ได้
เก็บแบบนี้ครับ
อันนี้ของเขา
ของเขาใช่ไหม
ของเขา นี่ผมไม่ได้ขอใจส้มไม่ได้ขออะไรนะครับ
100ดู
<laughs>
หล่อจริงขึ้นมาก
วันนี้มันหล่อเฉียวเนาะ หล่อเฉียว วันนี้หล่อ
มีเต้าที่มา10 โมงเช้านะคะ
นี่นะครับ
คุณเจนบีฟได้เลยนะคะ
ช่องปลุก เมื่อกี้นั่งหลับเมื่อกี้นั่งหลับสะดุ้งมาเหมือนคนแบบพักไม่พอแล้วสะดุ้งครับแล้วแบบ เป็นหน้าเหลอๆครับว่า เมื่อกี้แอบหลับไปเหรอหรือว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าคนไม่ ได้นอนนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยครับจะหลอนๆหน่อย
หล่อหล่อจนขนลุก หล่อจนขนลุก
หล่อจนแม่
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับคุณแม่ครับ <laughs> ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับคุณแม่อยู่ใจ ขอบคุณ โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบจาก คุณ มาแพงเหรอสตอรี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณกุหลาบครับ <laughs> เนี่ย ผมถ้าไม่ได้บารมีน้องนี่ผมไม่ได้ขนาดนี้หรอก
ลงเถอะ
ให้มันครบชั่วโมง มันจะค่อยๆได้เก็บไว้นี่
โอเคโอเค
เก็บเร็วมัน
ที่สุดที่สุดเลยคนนี้
ได้17คนพอดี ครึ่งหนึ่งของน้องน้อง500
อะไร
ของเรา17คน
อะไรล่ะ อะไรเหรอ
ขอบคุณของขวัญนะครับคุณพี่